ถ้ามีคนถามว่าเรามาปฏิบัติกันเนี่ยมาสวดมนต์กันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อได้อะไรครับหลวงตา
เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด จุดใหญ่เลย อยากเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอยากเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องนรกสวรรค์อะไรพวกนี้คือฐานเนี่ยฐาน เพราะการเกิดการตายมันเป็นธรรมชาติมันหนีไม่ได้ไง ตัวหนีได้ไหมเอา
ไม่
เกิดแล้วไม่ตายมีไหม ไม่มี ตายเกลี้ยงแล้วก็เกิดเกลี้ยงเพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดถ้าเราฝึกเนี่ยเราสามารถจะเกิดเลยหรือไม่เกิดก็ได้ไง
อืม
มันไม่ต้องไปเสียเงินอะไรทุก
ครับ
ไอ้ที่เขาเสียเงินไปเรียน ธรรมะนะ อันนั้นมันน้อมแนมมันเด็กมันไม่รู้เรื่อง มันเสียเงินที่ไหนศาสนาพุทธเป็นกลางๆว่าตามสภาพของความเป็นจริงใช่ไหมล่ะ ให้เขาหลอกไปเสียเงินเป็นหมื่นๆบางคน <laughs> โอ้ฝึกกรรมฐานท่านบอก เองถวายชีวิต เองนึกถึงพระเองสวดมนต์ภาวนาเองก็เป็นกรรมฐานแล้วท่านบอก เองตรงไปที่ พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นู่น
ครับ โอ้ แล้ว
ตรงที่หลวงตาไม่ได้
ครับ
ไปตรงที่หลวงปู่เพราะหลวงตายังมีรูปมีนาม อาจจะสึกก็ได้ไง เข้าใจไหม ถ้าตายในแล้วก็โอ้เนี่ยไม่สึกแล้ว
แล้วอย่างเวลาที่เราไปที่เขาไปอ่านในหนังสือกันนะฮะว่าฝึกแบบนี้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นแบบนี้เราก็ไปจำมาเพื่อที่จะฝึกให้ได้แบบที่เรา
จะไปอ่านเลย
อย่างเงี้ย
ทุลองตกต้นไม้ไหมเดทุจะรู้ว่าโดนกิ่งไหนมามั่ง
อ๋อ
มันวืบลงมาเลย
อืม
หลวงพ่อไม่เคยสอนหลวงตาเรื่องพวกนี้เลยนะ สอนอย่างเดียวเองทำจิตให้เบาๆสบาย
ครับ
คลื่นความดีในโลกนี้มาที่เองตลอด
อืม
เองก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาโมทนาบุญมันคือจิตมีบุญน่ะคือการบันทึกบุญ ทีนี้จิตเองควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ยบุญมันเข้าตลอดนะกรรมหนักกรรมไม่ดีที่มันหนักมันก็เบากรรมเบาก็หายถึงเองป่วยเนี่ยเองก็หายเร็วท่านบอก คือบุญประคับประคอง ชีวิตอ่ะมันอยู่กับบุญท่านว่าอารมณ์ดีนะ นี่ที่เพลงก็ร้องนะอารมณ์ดีอารมณ์รวยนั่นน่ะ
ครับ
คลื่นที่ดีมันก็เข้าตลอดนะ
โอ้
มันก็จะเกิดความเคยชินใช่ไหมล่ะ
ครับ
พออายุมากขึ้นมากขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันกระทบเนี่ยมันก็เป็นบวก ไม่มีลบนะหรือไม่กลางๆไม่มีลบนะไม่มีเผือกไม่มีมันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะเขาเรียกว่าส่งอารมณ์อยู่กับบุญ
ครับ ส่งอารมณ์
ใช่ ดูหน้าก็รู้ หน้านะ คนมีบุญดูหน้าก็รู้ หน้าเขาจะยิ้มยิ้มอ่ะ
ไม่อมความทุกข์
ไม่เขาไม่อมอ่ะ เขาปล่อยไปแล้วเขาไม่อม
แล้วคนที่ชอบสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นนะ
โหหนักเลย
แต่เขาไม่รู้ตัวไงฮะ เราจะไปต้องบอกเขาไหมฮะ
จริง ถ้าซี กันก็น่าจะบอกนะ ถ้าไม่ซีก็จะไปบอกนะทุก เอาเรื่องเลยนะ
โอ้
มันจะเชื่อเราหรือ ยากยุคนี้ ท่านถึงบอกว่า เองสร้างบารมีกับวิญญาณมันจะดีกว่ามนุษย์นะว่าเองไปหลอกมนุษย์สวดมนต์เนี่ยมันคงยากในยุคนี้
ครับ
มันไม่เชื่อเองหรอกท่านบอก
ปัจจุบันมีน้องผู้หญิงคนลาวนะครับมาช่วยงานหนึ่งคนเขาบอกเขาไม่เคยรู้เรื่องการทำบุญเลยไม่เคยสวดมนต์เลยเขาเห็นเราใส่บาตรสวดมนต์ทุกวันเราก็เลยแนะนำให้เขาสวดมนต์ด้วยใส่บาตรไปด้วยกันเนี่ยก่อนนอนเขาก็เปิดบทสวดแล้วเขาก็สวดมนต์นอนทุกคืนจนได้เดือนกว่าๆ เขาฝันว่ามีผู้ชายหน้าตาดีสูงขาวใส่ชุดขาวมาวิ่งเล่นกับเขาฮะพอตื่นขึ้นมาก็เหมือนว่าเขาเหนื่อยจริงๆเหมือนไปวิ่งเล่นกับเขาจริงๆอยากถามว่าชายหนุ่มนั่นเป็นเทวดาหรือเปล่าฮะ
โอ้ ไม่ใช่เทวดาเข้ามาไม่ได้หรอก
ครับ บอกตัวหนูเองอยู่บ้านมาตั้งนานไม่เคยฝันถึงใครเลยทำไมเขาถึงมาเข้าฝัน
ก็ความผูกพันกันในอดีตนะ คนที่นอนนะไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่นะ
ครับ
ไอ้จะฝันในซ้ำแล้วอะ ถ้าไม่มีข้อมูลในอดีตหรืออนาคตคิดไว้เนี่ยมันจะไม่ฝัน ไม่มีข้อมูลอะไรมันฝันไม่ได้ เพราะเราหลับเรายังไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่เลย มีคนรู้ไหมหลับเมื่อไหร่อะคนในเว็บไม่รู้หรอกสัมฝันเนี่ยบางคนฝันทุกวัน
ครับ
ฝันจนชินเนี่ยบางคนฝันในหลวงตาทุกวันเนี่ยอยู่ในวัดน่ะเมื่อก่อนนะ ไม่ชีในวัดนะฝันทุกวันบอกเช้ามาถามมาไม่ชีวันนี้ฝันหรือเปล่าฝันเมื่อคืนก็ฝัน ขนาดอยู่ด้วยกัน มันยังฝันเลย
คำว่าทำตัวให้สบายทำใจให้สนุกหมายความว่ายังไงครับ
อ้าวก็ทำตัวให้สบายไง ก็ทำใจให้สนุกไง มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว ใช่ไหมถ้ามันไม่สบายก็เปลี่ยนอิริยาบถนะ
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนนั้นมันสบาย นอนก็นอนสบาย
ครับ อยากสอบถามหลวงตาว่าเกล็ดที่ขึ้นจากพระที่เป็นผงนะฮะ ตอนได้มาใหม่ๆคือยังไม่มีเป็นเกลี้ยงๆตอนนี้ขึ้นมาเป็นผลึกใสๆบ้างขุ่นบ้าง สามีเป็นฝรั่งบอกว่าเชื้อรา
ไม่ใช่ขึ้นมาจากเนื้อ ใช่ฝรั่งมันก็ว่าเชื้อราเนี่ย ขึ้นมาจากเนื้อทุก
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่สร้างพระ ใหม่ๆจะเข้าใจไหม ไม่ขึ้นนะหลวงตาไม่ขึ้นนะ พอดีมีเพื่อนที่ไปเช่าหลวงปู่ เช่าพระหลวงปู่เนี่ย สมัยก่อนนะตอนที่ท่านเสียนะ คนในวัดนะหลวงพี่เขาไม่รู้เขาออกมาจำหน่ายนะ เขาไม่รู้ว่าขึ้นพระธาตุเพราะหลวงตารู้ตั้งแต่อยู่ท่านแล้วเขาเช่ามาตั้งเยอะขึ้นเต็มเลย ทีนี้หลวงตาก็ขอเข้ามา แล้วก็มาวางไว้ตรงกลาง เอาพระที่เราพระองค์ไหนก็ได้เอาไว้ตรงกลางแล้ว ทับ สักปีสองปีนี่ลามเลยทุก
ครับ
ตอนนี้ลามไม่หยุดเลย
หลวงตาสร้างพระองค์เล็กๆนี่ หลวงตาได้นับปริมาณไหมว่าประมาณกี่
ไม่ต่ำกว่า10 ล้านองค์
10 ล้านองค์
ใช่
กระจายไปอยู่ไหนแล้วบ้าง
อยู่ในไหมั่งอยู่กับคอคนมั่ง
โอ้
ส่วนใหญ่อยู่กับคอคนนะ
อย่างนี้ทุกองค์เวลาที่หลวงตาสวดก็ไปทั้งหมดทั้ง10 ล้านองค์เนี่ยครับ
มันไป กับคอคน แล้วมันก็มากลับมาที่หลวงตาทุกลมหายใจก็ออก
โอ้โห
มันก็ไปที่หลวงปู่
ครับ
แล้วกลับมาที่หลวงตา กลับไปที่โคนห้อย
ครับ
วัฏจักรวัฏวนบุญ
แล้วไหนจะพระองค์ใหญ่ๆอีก
<laughs> ประมาณไม่ได้หรอกตุ
ครับ
มันเป็นศาสตร์โพธิสัตว์ที่จะบอกใครนะ คนนึกไม่ออกหรอก
ครับ
ถ้าเขานึกออกเขาทำแล้ว เขาไม่มาเสียเวลานู่นนี่นั่นนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งซ้ำแล้ว หลวงตากระจายในการทำผ้าทั่วแผ่นดินนะลองคิดดู
โอ้
เมืองนอกก็ยังทำเลย
ครับ
เข้าหลวงตาหมดแล้ว
อืม
ไปทางภูมิไปทางมนุษย์โอ้ย
ครับ
ไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่าเวอร์ ดูเอาเองกันแล้วกัน
แม้แต่กระทั่งรูปภาพเนี่ยที่เราพิมพ์แจกเข้าไปหรือบทสวดที่เราแจกไปเนี่ย
เข้า เข้า เข้าฮะ
ทุกเหตุที่เกิดจากเรา
เข้า
กลับมาเข้าเราทั้งดีและไม่ดี
เข้ากับคนที่ทำคนที่ทำกับเข้าเขาน่ะ แล้วกลับมาที่หลวงตา
อืม ครับ คนที่ไม่มีส่วนแต่มาร่วมอธิษฐานทีหลัง
เข้า
ก็เข้าเหมือนกัน
ถูก ไปเกิดเป็นเทวดาก็เข้าอีกอ่ะ ถ้ารูปลักษณ์นั้นยังอยู่
บุญนี้จะไปเข้าตอนเป็นเทวดา
เข้าอีกขึ้นพรหมก็เข้าถ้าไม่เข้าคือลงข้างล่างไม่เข้า
โอ้
<laughs> เข้าอีกพอเกิดมาอีกทีเข้าอีกแล้ว
หมายถึงว่าบุญที่เราทำไว้ชาติก่อน
ถูก
พอเรากลับมาเกิดใหม่
เข้าอีกอ่ะ จนกว่าจะ รวม ไม่เกิดอ่ะ
โอ้
ก็ไม่เข้าแล้ว
ครับ
จนกว่ารูปลักษณ์นั้นไม่มีแล้วก็ตัดไปที่รูปลักษณ์รูปลักษณ์รูปลักษณ์
อืม
ตอนที่ฝึกกับท่าน ท่านอธิบายเรื่องเนี้ย ข้างหน้าก็เดินไปข้างหลังก็ยุบไปเรื่อยๆไงเข้าใจไหม เกิดทำตายเกิดทำตายนั่นน่ะ มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์เขา แนวทางสร้างบารมีของโพธิสัตว์
ครับ
โพธิสัตว์ถ้าเราจับโพธิสัตว์เนี่ย ท่านยังเวียนว่ายตายเกิดกับเรา เพราะนั้นทำบุญกับโพธิสัตว์มันไกลไกลมากเลยทุก
อืม
ไกลจนกว่าท่านจะตรัสรู้หรือเราไม่เกิดหมดแหละ
ครับ
แต่ทำกับพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เนี่ยมันก็ไม่เกิน7 ชาตินะ
อืม
จบแล้ว เพราะท่านไม่เกิดแล้ว เป็นปัจจุบันกรรมแล้วไง สายใยไม่มีแล้วไม่มีกับเราแล้วถึงเราจะทำบุญแล้วก็ไม่มีสายใยแล้ว
ครับ อย่างพระโพธิสัตว์ที่ท่านสร้างบารมีอย่างเช่นครูบาศรีวิชัยอย่างเงี้ยทำไมตอนท่านสร้างท่านยังต้องเจอเรื่องราวต่างๆคนมากลั่นแกล้งใส่ร้ายใส่ความอะไรเงี้ย
ครูบาเขาก็มีกรรมเหมือนเราก็เหมือนหลวงปู่
อืม
คือปิดอบายภูมิแล้วมันจะมาใช้กรรมในเมืองมนุษย์
ครับ
คนปกติไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก
อ๋อ
เพราะไม่ได้ศึกษา
ครับ
ไม่ได้เรียนไม่ได้ฝึก เพราะนั้นโพธิสัตว์บางองค์เนี่ย มีเรื่องตลอดนะ แต่ท่านก็ทนเพราะท่านทำไว้ไง ท่านทำไว้ในโลกมนุษย์นะ
อืม
บางทีท่านก็ไปฆ่าไปแย่งไปอะไรเพราะปรับสภาพสังคมให้มัน
ตามยุคนั้น
ปกติประมาณนั้นนะ
ครับ อืม
ทุกคนมีกรรมอ่ะ มันก็ต้องชดใช้ แต่มันหนักเป็นเบานั่นเอง
กรรมหนักเป็นเบา
ใช่กรรมเบาก็หายไป
จากที่เราทำเนี่ยนะ
เพราะกำลังบุญ ประคับประคอง ในการดำรงชีวิตในการสร้างบารมีพอท่านเกิดมาท่านไม่ได้มาเสวยบุญนะท่านสร้างเลยไง ท่านเกิดมาท่านก็บวชตั้งแต่เณรแล้วไง ใช่ไหมล่ะบางองค์อ่ะแต่บางองค์ก็บวชตอนแก่มั่งตอนอายุมากแล้ว บางองค์ก็ไม่ได้บวชเป็นฆราวาสก็เป็นโพธิสัตว์ได้ นั่นอยู่ที่หน้าที่ ของท่านแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะ ภพชาติสถานที่โอกาสเวลา
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
แล้วหน้าที่ของเราครับบางคนยังไม่รู้ว่าหนูเกิดมามีหน้าที่อะไรฮะ
อ้าวหน้าที่จะต้องตายไงหนูก็ต้องเตรียมตัวตายไง
เกิดมาแล้วก็ต้องตาย
อันดับแรกนะ อ้าวมีใครไม่อยู่มั่งนะ มีใครอยู่ได้ในโลกเนี้ย อ้าวก็ต้องเตรียมตัวสิ ใช่ไหม หรือไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องมาฝึกนะ หนูจะไป มัวแต่เหยลอยชายอยู่ไม่ได้นะหนู เดี๋ยวหนูจะเกิดเป็นหนูนะ อ้าวก็เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดเราต้องเผชิญกับความทุกข์ความสุขความคับแค้นใจดีใจเสียใจอะไรพวกนี้ เพลิดเพลินใจเนี่ยเราบังคับมันได้ไหมล่ะ เราไปติดมันไหม นะ <laughs> ล้วนแต่เป็นกรรม ชัดเจนไหมล่ะ ถ้าเชื่อนะพูดถึง <laughs> ถ้าไม่เชื่อก็แล้วไป ถ้าเชื่อก็สวดมนต์ก็แล้วกัน ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องสวด สวดแล้วต้องดี ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องสวดหลวงปู่ท่านก็บอกว่างั้น ถ้ามันไม่ดีไม่สวดทำไมล่ะ
อืม
ก็มันไม่ดีไง ก็ถูก
อย่างคนที่เขาสวดมนต์โดยที่ ไม่ได้คิดอะไรคือเขาให้สวดก็สวดอย่างนั้นนะฮะ
ได้นะทุก เป็นสายใยกับพุทธมนต์นะที่เขาสวดนะ
ครับ เหมือน
เข้าเป็นประโยชน์ได้นั่นนะ
มีคนบอกว่าสวดมนต์แล้วดีไปฟังมาก็ก็สวดตามไม่ได้คิดอะไร
มันก็ดีไง ชีวิตเขาก็ดีอะ
แต่กับบางคนที่สวดมนต์เพราะว่าคาดหวังว่าจะให้มันดีอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนคนคาดหวังก็อยากรู้อยากเห็น อยากสัมผัส ไอ้อยากเนี่ยเป็นตัวปิดกั้นแล้วฮะ
อืม อ่า
ไอ้ตัวอยากเนี่ยตัวปิดกั้นนะ <laughs> อยาก
ครับ
ไม่อยาก ถ้าอยู่กลางๆนะ
อืม
กลางๆกับอยากก็ไม่อยากนะ อารมณ์เพลินๆอารมณ์เบาๆนั่นนะ มันก็จะเห็นนิมิต ถ้าอยากเลยก็ไม่เห็นหรอก ถ้าไม่อยากก็ไม่เห็นอีกอ่ะ <laughs> ลองพิจารณาให้ดีนะ
ครับ ถ้าอยากรู้อดีตชาติของตัวเองในชาติที่แล้วว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาเนี่ยฮะหลวงตา
รู้ทำไมจะไม่รู้ตัวเองบันทึกไว้ ชาติปัจจุบันเนี่ยบันทึก ทำกรรมไว้ที่ไหนมันอยู่ตรงนั้นนะจิตเป็นตัวบันทึกไง มันไม่ไปไหนหรอก ถ้าเรานึกมันก็มาชาติปัจจุบันนะในอดีตก็เหมือนกัน ทำอะไรก็ไว้ตรงนั้นล่ะ ถ้ามันนึกก็มาเหมือนกัน แต่ต้องฝึกไง ฝึกย้อนอดีตเนี่ย ตัวเองนะไม่ใช่ฝึก ย้อนอดีตคนอื่นนะไม่ใช่นะ ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกทุก
ครับ
มันอยู่ที่การฝึกฝนไง
อืม
แต่ถ้าเชื่อแล้วเนี่ยไม่ต้องไปฝึกหรอก ไม่ต้องไปสนใจ สนใจปัจจุบันไปอนาคตเพราะอนาคตมันจะมีอีกไกล <laughs> กูจะไปไหนดี กูจะเกิดหรือไม่เกิดกูจะ เป็นใหญ่ทุกภพชาติดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ต้องฝึกไง เพราะการเกิดการตายมันเป็นธรรมชาตินะไม่ฝึกไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยตัว
ครับ
ไปตามกรรมแน่นอนนะ ไม่ใช่ไปตามใจ อย่าไปตื่นเต้นอะไรนะโลกมนุษย์เนี่ยมันก็เกิดเกิดตายตายกันนะ ใช่ไหม อยากให้คนไทย มันมาสวดมนต์แต่ยากนะ เพราะการสวดมนต์เป็นการห่างจากความรู้สึกไม่ดีเป็นการพัก นานๆเข้าแก่มาเนี่ยมัน คนจะเข้าโรงพยาบาลน้อยฮะ คนไม่เข้าใจถึงพุทธมนต์นะฮะ คนโบราณเขาไม่ค่อยมีโรคมีอะไรเวลาเขาตายเขาก็นอนแบบนิ่มๆอ่ะ เข้าไปก่อนนะเพราะเขาฝึก เพราะเราควบคุมมันอยู่ธาตุทั้งสี่เนี่ย มันผิดปกติ รู้ฮะว่าจะไปไม่ไปมันก็ไปออกก่อนไม่ให้มันบีบไงแต่ทุกวันนี้มันไม่ยอมไปเพราะมันห่วงไงกลัวไง กลัวเพราะอะไรเพราะกูตายแล้วไม่รู้ไปไหนไง
ได้ฝึกไว้
<laughs> มันตรงนี้ตายแล้วไปไหนไม่รู้เนี่ย
อืม
มันก็เลยแข็ง มันไม่อยากออกไม่อยากออกก็ไม่ได้เพราะมันผลักให้ออกควบคุมไม่ได้ไง มัน บีบออกกูจำเป็นต้องออก <laughs> เข้าไปตามกรรมไง
การที่เราออกจากร่างโดยอารมณ์ที่เราไม่อยากออกมันไปตามกรรมเลยเหรอ
ถูกต้องอารมณ์สุดท้ายเลยความรู้สึกสุดท้ายอ่ะถ้าคิดดีก็ไปดีอ่ะ
โอ้โหตอนนั้นมันจะคิดดีออกเลยนะ
เอาไม่รู้ ก็ตายมาทุกภพทุกชาตินะ แต่มันลืมไง
โอ้เราตายมาไม่รู้กี่
โอ้โห
ร้อยกี่พันรอบแล้วนะ
ชาติไหนเกิดกับชาตินั้นก็ตายละ แต่มันลืมไม่ได้ฝึก
อยู่อเมริกาเนี่ยครับหลวงตาก็ฟังหลวงตาทุกวันก็คือมีความคิดว่าอยากจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่อยากจะขายบ้านที่อเมริกามาอยู่เนี่ย
รีบขายมันก็ยังมีเรื่องกันอยู่ รีบขายถูกๆไปเถอะ
แต่ อ๋อ
100-200ก็ขายไปเถอะ
โอ้โห บ้านนะ แต่ก็ติดปัญหาว่าเชียงใหม่ฝุ่นเยอะและสามีก็เป็นโรคเส้นเลือดในสมองด้วย
อ้าว ที่ไหนฝุ่นไม่เยอะในโลกนะ
อืม
ที่ไหนในโลกนี่ฝุ่นไม่เยอะ
ครับ
ยกเว้นเมืองหนาวแล้วนะไปอยู่เมืองหนาวก็แล้วกัน ไม่มีฝุ่น
ซื้อเครื่องกรองฝุ่นสัก10 ตัวไว้ในบ้านแล้วกันนะฮะ
<laughs> รัศมีครับ ความเข้าใจถึงรัศมีไหมตุ
ครับรัศมีบุญนะฮะ
คนห้อยพระเนี่ยมีรัศมีนะ มันจะ รอบตัวเลยนะ
อืม
ถึงไม่ได้สวดมนต์ห้อยพระเนี่ยพระท่านสว่างคุมเราอยู่นะ ยิ่งพระหลวงปู่เนี่ยนะ มีรูปลักษณ์ท่าน มีรูปพรหม มีรูปนาคโอ้เยอะแยะอย่างเงี้ย ราคามันไม่แพงหรอก10,000-20,000นั่นเอง
อ๋อ
อ้าวพระสว่างไง
ครับ
ถ้าเรานึกถึงพระจิตก็สว่างพระก็สว่างไงถ้าเราสวดมนต์ไปอีกอ่ะมันสว่างอ่ะ
ครับ
สว่างนะตัว แล้วคลื่นไหนมันจะมากระทบได้คลื่นยิ่ง
อืม
พวกโลกพวกอะไรเนี่ยมันมาไม่ได้
ครับ
จริงๆจิตเองสว่างนะ ความไม่ดีมันทะลุเข้าไม่ได้เองเห็นไหมโลกในอากาศ ไม่เห็น แล้วเห็นแสงสว่างไหมล่ะเขาไม่เห็นอีกอ่ะมันสัมผัสที่ใจไง มันสัมผัสที่ใจ
ครับ
เพราะใจเป็นตัวสัมผัสไง แต่ใจเนี่ยมันก็มาจาก สัมผัสมาจากตาหูจมูกลิ้นกายมันเข้าที่ใจเข้าเข้าออกออกให้ตุ
อืม
ฝึกไว้เถอะโธ่ มันจะม่วน
เพราะที่หลายคนที่เขาบอกว่าเห็นหลวงตาสว่างหลวงตาดูมีออร่ามีแสงอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวดมนต์มันไม่มีแสงได้ยังไงเรา มีทุกคนน่ะสมัยที่ฝึกอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยบางทีท่านเห็น
อ่า ครับ
คนนั่งสวดมนต์มุ้งยังสว่างหมดเลย
โอ้เพราะเรานำแสงสว่างนำบุญมามันก็มา
ใช่
อืม
เรานำอะไรมาคลื่นนั้นก็มาหาเราแหละ
ครับ
นี่ต้องคิดซับซ้อนเลย
โอ้
เราอยู่กับพระคลื่นของพระก็มากับเราไง
ครับ
เราจะไปเอาคลื่นอื่นมาทำไมล่ะ
อืม เอาอย่างนี้พระองค์ที่หลวงตาห้อยก็สว่างกว่าองค์ที่หนูห้อยเลยฮะ
ฮะ
ใช่ไหมครับเพราะหลวงตาห้อยแสงสว่างหลวงตามากองค์ที่หลวงตาห้อยก็เลยสว่างมากไง
มันก็แพงมากขึ้นน่ะ
อ๋อ หลายคนถึงอยากได้พระองค์ที่หลวงตาห้อยไปไหนก็
มันเป็นตัวเลขตุ เหมือนทองอ่ะ
ฮะ
ทองบาทหนึ่งอ่ะ ตัวเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆบางยุคมันก็ลงมาเดี๋ยวก็ขึ้นไป
อ๋อ ครับ
แต่ทองก็คือบาทนั่นน่ะ
อืม ครับ อยากมีโชคลาภบ้างไหมครับหลวงตา
โอ้ยแถวบ้านไม่มีขายเหรอ
คือ
หน้าปากซอยอ่ะ
ที่บอกว่า เราสามารถเบิกบุญเก่ามาได้เนี่ยคือหนูเบิกเท่าไหร่บุญไม่มาสักทีเนี่ยคือ
มันหมด ต้องทำใหม่
อ๋อ
ถ้าเบิกมาไม่ได้สักทีเนี่ยแสดงว่ากูกินหมดแล้ว เหมือนยุคปัจจุบันเนี่ยคนทำงานเดือนหน้าก็กินเดือนนี้ใช่ไหม
ครับ
บางคนเบิกมากินเดือนหน้าโน่นอีก
อืม
ยังไม่ได้ทำให้เขาเลยเบิกมากินก่อนนะ
คือของเก่าอาจจะมีน้อยหรือไม่รู้ว่าตอนนี้ติดลบแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ถูก ต้องทำใหม่ทำทุกวันไง ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็โอดีของตัวเองมาเป็นประโยชน์ได้
อืม
เพราะมันมีอ่ะมันมีแล้วเนี่ย มันก็สามารถจะเบิกได้ไง
ครับ แล้วกรรมเก่านะกรรมไม่ดีนะ
กรรมไม่ดีเก่าไม่มาเพราะเราไม่คิด
มันจะมาต่อเมื่อเราคิดถึงเขา
ถูกต้องเลยคิดมันจะมาเมื่อนั้นน่ะ ถ้าเราไม่คิดมันจะมาไม่เอา
เหมือนเราคิดถึงคนรักเก่าไง
โอมาแน่นอนเลย อย่างตู้เนี่ยถ้าเห็นคนรักเก่ามาเนี่ยมันแก้ผ้ามาด้วยเอา
โอ้โห
เพราะตุ๊กเคยเห็นแล้วไง ใช่ไหมล่ะตุ๊กก็นึกออกฟับเลยใหญ่คนนี้ เหมือนเลย
เพราะเราบันทึกไว้
ถูกต้อง
โอ้โห ถ้ามีหลายคนก็บันทึกมากคน
แน่นอนเลย ผมมากคนก็คนไหนมาก็นึกออกอ่ะ
โอ้
เอาจริงๆนะคือกรรมตาหูจมูกลิ้นกายบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกไง อยู่ด้วยกันสัก10 ปีเนี่ยไม่บันทึกให้มันรู้ไปรู้หมดตั้งแต่หัวยันเท้า
เราสามารถลบล้าง memory ตรงนี้ได้ไหมฮะ
ลืมได้
สมมติว่าอยู่กับเมียมา20 ปีแล้วอยากลืมเลยนะฮะ
ลืมก็สวดมนต์ก็ลืมไปเรื่อยๆอ่ะถ้านึกมันก็มาถ้าพอจะนึกกูก็สวดกูก็สวดกูก็สวด
โอ้ กบขึ้นไปเลย
มันก็อยู่อย่างเก่าไอ้ขึ้นมนต์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมากขึ้นเนี่ยมันจะคิดไหมเอา
โอ้โห
มันไม่คิด โคตรง่ายเลย แต่มันทำยาก ต้อง มีความเพียรเนี่ย
ครับ
เวลาคิดก็กลับมาไงถ้าอยากให้ลืมนะ บางคนเนี่ยพอคิดไปเป็นชั่วโมง กว่า จะหู้คิงอะชั่วโมงก็คิดดูนะ ยาวเลย
จะอู้เลยนะ
ก็ไปยาวไง รู้สึกตัว
อ๋อ
หูคิงอะ ประมาณนั้นแหละ ท่านบอกให้กลับมาเร็วๆอย่าไปนานโลกอะ
ที่ตรงนั้นว่าเคี้ยวเอื้องเลยนะ
ใช่ ไม่มีใครช่วยเองได้นอกตัวเองนะ กรรมในอดีตเนี่ย ในอนาคตถ้าจิตเองเบาเองสบายเองไม่รำคาญนะอย่าว่าแต่กรรมไม่ดีเลยกรรมดีมันก็ลืม ไปหมดแหละเพราะจิตมันเบามันสบายมันอยู่มันก็นิ่งสบาย ไม่อยากทำอะไร
ครับ
ความสุขคือความสงบที่เขาบอกนะอยากให้สัมผัส พวกเนี้ย นี่จะสวดทำไมล่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีประโยชน์เขาไม่สวดกันหรอก ครูบาอาจารย์สมัยไหนมาแล้วเขาก็สวดมนต์ภาวนากันทั้งนั้นแหละเขาไม่อ่านหนังสือหรอก เขาไม่ฟังด้วย เอ้า ครูบาอาจารย์เขาบอกเอ้ยเอ็งสวดบทนี้นะเนี่ย เขาก็จดจ่อก็บทนั้นอ่ะ
ครับ
เหมือนคนเล่นอาคมอ่ะ ไปขออาคมท่านก็บอกเนี่ยเอ็งสวดไปเนี่ยจนกว่าจะสัมผัสอาคมนี้ได้
ครับ
ก็ยืนเดินนั่งนอนสวดอยู่นั่นน่ะ บริกรรมอยู่นั่นน่ะ
เพราะอย่างเขาบอกว่าทุกวันนี้มีคนออกมาสอนธรรมะกันเยอะแยะมากมายคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าธรรมะที่เขาสอนเนี่ยมันจริงไม่จริง
ดูอารมณ์ที่คนสอนก็พอนะ เวลากระแทกไปอารมณ์ขุ่นไหมล่ะ
อ๋อ
ขุ่นมันก็ไม่มีทำมันทำมวยนะไม่ใช่ธรรมะ ธรรมะทำมวยทำเมิน ทำเมียงอะไรประมาณนั้น ทำเมา เมาในธรรม เมาลืม ลืมดูคิงลืม เลยเพลินไปเลย เลยไม่รู้คิงเลย
อ๋อ
เข้าใจไหมสุ
ครับได้แค่แจ็คแหม่ม
หนีจากอารมณ์ไม่ดีไม่ยากหรอก คนที่เคยชินอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์พวกเนี้ยสวดมนต์ไปเถอะ